รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Fortuner 2016 ได้ถูกออกแบบให้เปลี่ยนรูปโฉมใหม่เลยนะคะ เมื่อคุณสัมผัสกับเบาะนั่ง คุณก็จะได้สัมผัสถึงความนุ่มนวลของเบาะที่กระชับสรีระแม้จะต้องเดินทางไกลด้วยระยะทางที่ยาวนาน คุณก็จะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และตอนนี้เราตามไปพบกับสมิโปตั้มที่รอเราอยู่ที่สนามกอล์ฟกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Golf Paradise รายการที่ขอท้าพิสูจน์ skill กอล์ฟของคุณ กับเกมการแข่งขัน Skill Golf Challenge และนักกอล์ฟที่เข้ามาร่วมพิสูจน์ฝีมือกับเราในวันนี้ มีดีกรีเป็นถึงโปรกอล์ฟประจำสนาม และรองผู้จัดการสนาม ก่อนที่จะไปพบกับพวกเขา เราไปทำความรู้จักกับสนามที่ใช้จัดเกมการแข่งขันในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมทวีโสวะครับ เป็นผู้จัดการสนามของสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์คันทรีคลับนะครับ สนามกอล์ฟของเรานะครับเป็นสนามภูเขาสนามแรกของจังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านเดินทางจากสระบุรีมาถึงสนามกอล์ฟใช้ระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับ สนามกอล์ฟเซอร์เจมส์นะครับเป็นสนามที่มี layout ที่มีความสวยงาม และก็มีความท้าทายสำหรับนักกอล์ฟนะครับ มีความท้าทายที่กรีนเป็นกรีนขนาดเล็ก นักกอล์ฟที่มาเล่นจะต้องแม่นในการ approach ลูกขึ้นกรีน ถ้าหากท่าน approach ขึ้นมาไม่แม่น ลูกก็จะหลุดออกนอกกรีนทำให้ท่านเสียคะแนนในการตีกอล์ฟครั้งนั้นนะครับ ผมขอเชิญชวนนักกอล์ฟทุกท่านมาเล่นสนามกอล์ฟที่เซอร์เจมส์นะครับ พวกเราทีมงานและพนักงานทุกท่านยินดีต้อนรับ และจะให้ความสะดวกกับนักกอล์ฟทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมโปรทองเจือสาบเสือเป็น teaching pro สนามไดเสื้อเจมนะครับ ผม turn pro มา 12 ปีครับกอล์ฟในความคิดของผมนะฮะเปรียบเสมือนกล้วยครับ เหมือนปอกกล้วยใส่ปาก ผมไม่แน่ใจว่าจุดเด่นของผมคืออะไรนะครับ แต่เพื่อนๆว่าผมตีไกลนะครับ แต่จริงๆผมก็ตีประมาณ 270ถึง280 หลาครับ และนักกอล์ฟที่ร่วมเล่นกับผมในวันนี้ เราเล่นกอล์ฟกันเป็นประจำถึงแม้ผมจะเคยแพ้เขาแต่วันนี้ผมไม่ให้เขาชนะแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมโปรพจน์ครับ ผมชื่อบรรเจิดบุตรโคตรเป็นโปรกอล์ฟสนามกอล์ฟเสื้อเจมส์ผมเป็นรองผู้จัดการเสื้อเจมส์ครับผม ผม turn pro มา 12 ปีแล้วครับ กีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ง่ายสำหรับผมครับ จุดเด่นของการเล่นกอล์ฟของผมคือลูกพัตต์ครับ จะ on อยู่ตรงไหนก็ช่างครับ ผมพัตต์ทีเดียวลงหลุมเลยครับ เพื่อนร่วมเกมการแข่งขันวันนี้เป็นเพื่อนผมเอง ผมรู้การเล่นเขาดีเลยครับว่ายังไงก็สู้ผมไม่ได้ครับ แล้วค่อยไปดูฝีมือผมในสนามครับ
ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
ก่อนเริ่มการแข่งขันเรามาดื่มลิโพเย็นๆให้ชื่นใจก่อนนะคะ
กติกาเกมการแข่งขัน Skill Golf Challenge มี 4 เกมให้ได้พิสูจน์ฝีมือกัน ซึ่งในแต่ละเกมจะมีคะแนนให้สะสม ใครเก็บคะแนนได้มากที่สุดจะเป็นแชมป์ของวันนี้ ของรางวัลสำหรับผู้ที่เป็นแชมป์ในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์รีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟแบรนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟปาริชาติอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟลิงก์ บัตรกำนัลที่พักจากนาคาคีรีรีสอร์ทแอนด์สปา ชุดกอล์ฟเซ็ตหมวก ร่มและถุงกอล์ฟจากสิงห์คอร์ปอเรชั่น บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Excite Golf Center สุขุมวิท 24 The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากซีบัคทอน ผลิตภัณฑ์จากสอขอนแก่น และเครื่องดื่มลิโพ
วันนี้การหาลำดับการตีนะครับผมจะนักกอล์ฟเลือกฝาลิโพนะครับในมือพิตตี้ถ้าเขาเลือกถูกเนี่ยมีสิทธิ์เลือกจะตีก่อนหรือตีทีหลังครับ เอาละครับผมจะให้โปรเจือเป็นคนเลือกก่อนนะครับโปรเจือเลือกมือไหนครับมือขวานะครับนั้นโปรพจน์ก็เลือกมือซ้ายพิตตี้ครับอยู่มือไหนครับ มือซ้ายนะฮะนั้นโปรพจน์จะเป็นคนเลือกครับว่าจะออกมาเล่นก่อนหรือเล่นที่หลัง
เล่นทีหลังครับ
นั้นโปรเจือต้องออกมาเล่นก่อนนะครับ เริ่มเกมแรกกันเลยครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับผมจะมอบลูกกอล์ฟ TaylorMade นะครับรุ่น Project A ให้กับนักกอล์ฟใช้ในการแข่งขันในวันนี้ครับ
วันนี้หลุมที่ใช้จัดเกมการแข่งขันเป็นหลุม 12 พาร์ 4 นะคะ อุปสรรคในหลุมนี้มีทั้งบ่อน้ำขนาดใหญ่ รับบนแฟร์เวย์ที่ทั้งเหนียวและหนา และกรีนที่ยกสูง มีลักษณะเป็น blind shot มาดูกันนะคะว่าเกมในวันนี้ของเซมิโปรตัมจะเป็นเกมอะไรกันบ้าง Skill Golf Challenge เกมที่ 1 สนับสนุนโดย Sing Corporation แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
เอาละครับเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยครับเกมแรกในวันนี้เนี่ยผมจะนักกอล์ฟตีลูกจากแท่น tee off นะครับขึ้นไป on บนกรีนระยะจากแท่น tee off ถึงกรีนเนี่ยประมาณ230หลาไม่ได้วัดระยะนะครับแค่ขึ้นไป on บนกรีนเหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะไม่ให้ปักทีนะครับ เรามาถามความรู้สึกของโปรเจอก่อนว่าก่อนเล่นเนี่ยเขารู้สึกยังไงครับโปรเจอครับเกมแรกของผมตีลูกจากแท่น tee off โดยไม่ปักทีให้ขึ้นไป on ระยะ230หลาเป็นไงครับเกมนี้
ก็รู้สึกว่ายากพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่ก็ ไม่น่าจะทำไม่ได้นะครับ
ระยะหัวไม้ปกติเนี่ยตีได้เท่าไหร่
ก็ประมาณ270
270ตอนนี้ระยะ230แล้วไม่ปักทีด้วย น่าจะขึ้นไป on ได้
น่าจะขึ้นไปออนได้ครับน่าจะไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับงั้นมาดูฝีมือของโปรเจอนะครับว่าเขาจะพาลูกขึ้นไป on บนกรีนได้หรือเปล่าครับ
โปรเจือออกอาการสีหน้ากังวลเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังมั่นใจว่าจะสามารถตีลูกขึ้นไป on บนกรีนได้ ฝีมือระดับ Teaching Pro ประจำสนามแห่งนี้ ช็อตนี้น่าจะตีขึ้นไป on ได้แบบสบายๆค่ะ ตีลูกออกจากพื้นมาได้นะคะ ลูกลอยโด่งออกมา แล้วดูค่ะ ลูกตกหน้ากรีน แล้วกระเด้งขึ้นมา on บนกรีนได้ เกมแรกนี้โปรเจือสามารถตีลูกขึ้นไป on บนกรีนได้ค่ะ
โปรเจอครับเก่งมากครับ โอ้โหตีขึ้นไป on ได้เนี่ยไหนลองบอกเทคนิคตียังไงอะ
ตีลักษณะน็อกดาวน์ลงมาครับ
ตีน็อกดาวน์นี่ตียังไง
ตีลักษณะ ชันนะครับ
ครับ
ตีตัดไปที่ลูกนะฮะต้องตีไปโดนบอลก่อนนะฮะเพราะลูกเราไม่ได้ปากทีครับ
เกมนี้ไม่ง่ายนะครับแต่โปรเจือทำได้แล้วนะครับมาดูโปรพจน์ครับว่าจะสามารถตีลูกขึ้นไป on ได้หรือเปล่าครับ เป็นไงครับโปรพจน์เห็นผลงานของโปรเจือไปแล้วรู้สึกไง
รู้สึกเฉยๆครับ
เฉยๆเลย
ครับ
ช็อตนี้ไม่ง่ายนะ
ใช่ไม่ง่ายครับ
คุณคิดว่าคุณทำได้เหรอ
ได้ครับ
ตีลูกด้วยหัวไม้
ครับ
ไม่ปักทีด้วยระยะจากตรงนี้230หลา
ก็ถือไม่แปลกนะครับ 230 หลาไม่ปักทีครับ
ไม่แปลกเลย <laughs> เกมของผมไม่ยากสำหรับเขานะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของเขาครับว่าจะขึ้นไป on บนกรีนได้หรือเปล่าครับ
ดูเหมือนว่าผลงานของโปรเจือที่ตีขึ้นไป on บนกรีนได้ จะไม่ได้สร้างแรงกดดันอะไรให้กับโปรพจน์เลยนะคะ แถมยังบอกอีกว่าตีลูกจากพื้นด้วยหัวไม้ไม่ใช่เรื่องแปลก มาดูกันค่ะว่าโปรพจน์จะสามารถตีลูกขึ้นไป on บนกรีนได้ไหม ตีลูกออกมาแล้ว ยิ้มแบบนี้ ผลงานเป็นอย่างไรคะเนี่ย ลูกเลี้ยวออกทางขวา น่าจะเป็นลูกสไลด์แล้วนะคะ ลูกไปตกทางด้านขวาของกรีน ไม่ on ค่ะ
โอ้โหโปรพจน์ตีโดนดีนะแต่ลูกไม่ on นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลมมันแรงครับ
โทษลม
ครับ ครับ ปล่อยให้เพื่อนครับ ในเกมต่อไปคอยดูครับ
สรุปผลในเกมแรก โปรเจือสามารถตีขึ้นไป on บนกรีนได้เพียงผู้เดียว เก็บคะแนนขึ้นนำไปก่อน 1 คะแนน ไปติดตามชมกันในเกมที่ 2 ต่อเลยค่ะ Skill Golf Challenge เกมที่ 2 สนับสนุนโดยลิโพมั่นใจคุณทำได้
ในเกมที่2นะครับเป็นเกมลูกสั้นนะครับผมใช้นักกอล์ฟเล่นลูกจากระยะ50หลานะครับตีลูกให้ไปอยู่ภายในวงกลมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง8ฟุตครับมาดูกันครับว่าในเกมนี้เนี่ยใครจะพาลูกเข้าไปอยู่ภายในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง8ฟุตได้ครับ
ในเกมที่ 2 โปรเจอจะออกมาเล่นก่อนนะคะ โดยมีน้องมิ้นสาวลิโพเกิร์ลเป็นผู้วางลูกให้ เกมนี้นักกอล์ฟต้องชิปขึ้นไปให้ลูกอยู่ภายในเส้นวงกลม ใครเล่นลูกสั้นเก่ง ก็อาจเก็บคะแนนในเกมนี้ไปได้แบบไม่ยาก มาดูช็อตนี้ของโปรเจอกัน ชิปลูกลอยโด่งออกมา ลูกตก on บนกรีน แล้วมี side spin ด้วยนะคะ เกมนี้โปรเจอทำไม่ได้ค่ะ
โปรเจอครับช็อตนี้ไม่ on นะลูกมันมี side spin ด้วยอ่ะ
จังหวะที่ลงรู้สึกว่าผมผิดไปนิดเดียวฮะ
ผิดยังไงครับ
ก็ตัวเร็วไปหน่อย
ไหนเราพูดเดี๋ยวเกมนี้มันยากยังไงเนี่ย
ก็ จริงๆเกมนี้ ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากฮะ
แต่ผมพลาดไปนิดเดียวก็คือตัวเร็ว <laughs> มันไม่ยากครับมันไม่ยาก
แม่โปรเจอของผมนะครับดูรู้สึกจะงงๆนะครับกับผลงานตัวเองมาดูครับว่าโปรพจน์เนี่ยจะสามารถพาลูกเข้าไป on ในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง8ฟุตได้หรือเปล่าครับ โปรพจน์ครับเป็นโอกาสของโปรพจน์แล้วนะ โปรเจือเนี่ยตีเข้าไปไม่อยู่ภายในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง8ฟุตคิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ลูกสั้นนี่เก่ง
เจ๋งครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
80% ครับ
เอาแล้วอีก 20% นะ
20% ไม่เผื่อไว้
เผื่อไว้อะไร
ผมคุยครับ
<laughs> โปรพจน์ของผมนะครับเป็นคนที่ถ่อมตัวนะครับแต่ฝีมือของเขาไม่ธรรมดาเลยมาดูครับว่าในเกมนี้เขาจะพาลูกเข้าไปอยู่ในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง8ฟุตได้หรือเปล่าครับ
มาต่อกันที่โปรพจน์กันเลยค่ะ การชิปลูกระยะ 50 หลา ให้เข้าไปอยู่ในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 ฟุตนั้น อาจไม่ใช่เรื่องยาก แต่ความยากของเกมนี้อยู่ที่นักกอล์ฟจะไม่สามารถมองเห็นเส้นวงกลมที่วางอยู่บนกรีนได้ มาดูช็อตนี้ของโปรพจน์กันค่ะ ลูกตกบนกรีน จะเลี้ยวเข้าไปอยู่ในเส้นวงกลมได้ไหม
โอ้โหโปรพจน์อีกนิดเดียวจะเข้าไป on แล้วอ่ะเกมนี้ทำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องบอกความยากของเกมนี้เกมนี้มันยากยังไง
ก็รู้สึกมันไม่ยากนะครับแต่เวลาเราชี้เข้าไปเนี่ยมันไม่ตรงธงเลย
ชิปไม่ตรงใช่ไหมคือชิปเบี้ยวว่างั้นเถอะ
ใช่ จะเบี้ยวไปไง
แหมเกมที่2แล้วนะยังไม่ได้คะแนนเลยนะเขายังนำอยู่1นะ
ใช่ ครับ
สรุปผลในเกมที่ 2 ไม่มีใครสามารถเก็บคะแนนในเกมนี้ได้นะคะ ยังเหลืออีก 2 เกมให้ได้ลุ้นกัน ติดตามชมกันต่อในช่วงหน้ากับ Golf Paradise เราพาท่านผู้ชมมาดูกิจกรรมดีๆกับหน่วยเคลื่อนที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรของปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่เดินทางมายังศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนต้นแบบ บ้านบัวสวรรค์อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
8 4 16 0 มาถูกไหม
50 ปีของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่ผ่านมานะครับ
ถ้า18 4 6 0 มันยังไม่ออกดอก
นอกจากที่เราจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพแล้ว
ขวัญทิ้งเลยครับ
เรายังมีความพร้อมในการนำเสนอเชิงวิชาการ
หมดเลยนะ
แล้วก็ความรู้ทางการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร
คือ เราจะใส่ให้ตรง นะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาใน
พวกกินใบพวก พืชผักเราก็เน้นตรงหน้า 00 ใช้ 4600ก็ได้ 2800 ก็ได้
โครงการสนับสนุนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน นะครับที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
นะครับ
เราได้นำทีมงานของเรามา
18 45
ให้ความรู้ทางด้านปุ๋ย
20 15 28 12 8เห็นไหมครับสูตรเยอะแยะให้เราเลือก
และก็ธาตุอาหารที่มีความจำเป็นสำหรับพืช วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกร
อย่างที่ คุณเปิ้ลทางคุณชัยพูดเมื่อกี้ว่าปุ๋ยรุ่งรุนมีสูตรให้เลือก
ผู้ปลูกผลไม้ในเขตวังทอง ได้นำไปใช้อย่างเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
ทางปุ๋ยรุ่งอรุณได้ร่วมมือกับร้านบุญชัยการเกษตร และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนต้นแบบบ้านบัวสวรรค์ ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรในท้องถิ่น ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องประสบการณ์ของการผลิตและการตลาด เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพผลผลิตผลิตภัณฑ์ และช่องทางการตลาดต่อไป
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตร
นี่คือโรงเรียนมสระวารีชุน
เราจะให้ความรู้สมาชิก เป็นประจำ
นะครับเนี่ยครับ
อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง
ตัวเนี้ย
ทุกวันที่ 15 ของเดือน
มันช่วย
ความรู้ที่ให้ก็เป็นไปตามความต้องการ
ส่งเสริมอะไรเห็นไหมครับ
ของเกษตรกร
ในตัวปาล์มนะครับตัวปาล์ม
เกษตรกรก็จะอยากรู้เรื่องอะไรเราก็จัดมาให้ โดยบริการเรื่อง
ใน
สถานที่เรื่องวิทยากร
เอกสารเราแจกไปแล้วนะครับ
ให้เป็นไปตามความต้องการครับ
ไปดูเป็นพื้น เป็นแนวได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้ว่า ปุ๋ยรุ่งอรุณนั้นไม่เคยหยุดนิ่งกับการค้นหาแนวทางใหม่ๆ ในการเข้าถึงเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อให้ความรู้และทำอย่างไร ให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ และได้ราคาดีในตลาดได้อย่างยั่งยืน
All New Fortuner สู่ดีไซน์ล้ำ สู่อีกขั้นของการขับขี่ที่เหนือชั้น สู่จุดหมาย ที่ท้าทายทุกขีดจำกัด All New Fortuner New Legend of the Pride.
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉม และขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
เร้าใจพร้อมเพลิดเพลินไปกับเมืองแห่งแฟชั่นที่ฝรั่งเศส ตื่นเต้นพร้อมค้นพบอีกด้านของโลกที่ออสเตรีย ได้เห็นความท้าทายพร้อมพลังเต็มเปี่ยมของทีมเวิร์กที่จีน สุดขีดความมันพร้อมลุ้นไปกับการขับเคลื่อนทุกเสี้ยววินาทีที่ญี่ปุ่น สุดยอดความเร็วพร้อมใช้ชีวิตที่มากกว่ากับ 4 ประเทศจากสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สอขอนแก่น อร่อย อาหารไทย
แซงก็ไม่ได้โอ้ยมันทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใช้แล้วลูกดกน้ำหนักดีเนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณ
โครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โดยบริษัทสิทธินีครีเอชั่นร่วมกับภาคีเครือข่ายทสม.ปลูกป่าเพื่อแทนคุณแผ่นดินไปแล้ว 30,000 ต้น ครั้งต่อไปเราจะปลูกกันอีก 10,000 ต้น ที่วัดพระธาตุภูผาชัยจังหวัดเพชรบูรณ์ มาร่วมกับอิงอิง สืบทอดสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันค่ะ Skill Golf Challenge เกมที่ 3 สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro
เรามาต่อกันในเกมที่ 3 เลยครับ เกมนี้ผมจะนักกอล์ฟชิปลูกจากนอกกรีนนะครับ ให้ลูกเข้าไปโดนพิน บนกรีนนี่มีพินอยู่ 10 พินนะครับ ถ้าเกิดเขาชิปเข้าไปโดนพินขาวเนี่ยจะได้ถึง 2 คะแนนเลย มาดูกันว่าในเกมนี้ใครจะชิปเข้าไปโดนพินอะไรครับ
ในเกมที่ 3 เป็นเกมเล่นลูกสั้นจากข้างกรีนนะคะ โดยให้ชิปเข้าไปให้โดนพิน เป็นลายลงเนิน จากจุดวางลูกถึงพิน มีระยะห่างประมาณ 25 หลา เกมนี้นักกอล์ฟมีโอกาสทำคะแนนได้มากกว่า 1 คะแนน มาดูช็อตนี้ของโปรเจอกันนะคะว่า จะชิปเข้าไปโดนพินสีอะไร โปรเจอเล่นชิปโด่งเข้าไป โดนพินสีน้ำเงินค่ะ เกมนี้โปรเจอทำได้ คะแนนของโปรเจอในตอนนี้ รวมกับคะแนนในเกมที่แล้วมีถึง 2 คะแนน ถึงตอนนี้โปรพจน์ต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาสู้แล้วนะคะ ไม่งั้นอาจโดนทิ้งห่างได้ ในเกมนี้โปรพจน์มีโอกาสทำ2คะแนน เพื่อตีเสมอโปรเจือได้นะคะ แต่ต้องชิปให้เข้าไปโดนพินสีขาวเท่านั้น แต่ถ้าชิปเข้าไปไม่โดนพินสีอะไรเลย โปรพจน์จะถูกทิ้งห่างถึง2คะแนนในเกมนี้เลย มาดูช็อตนี้ของโปรพจน์กันค่ะ ชิปลูกพุ่งเข้าไป เล็งพินทางด้านขวา แล้วก็ไม่โดนค่ะ ช็อตนี้น่าเสียดายค่ะ เฉียดพินสีขาวไปนิดเดียว ก่อนจบเกมที่ 3 มาดูภาพของโปรเจือที่ชิปเข้าไปโดนพินสีน้ำเงินกันอีกครั้งค่ะ สรุปผลในเกมที่ 3 คะแนนของโปรเจนำโปรพจน์ห่างกันอยู่ถึง 2 คะแนน แต่เกมสุดท้ายเป็นเกมสะสมคะแนนนะคะ ไม่แน่อาจจะมีการพลิกล็อกขึ้นก็ได้ ไปชมกันต่อในเกมสุดท้ายค่ะ Skill Golf Challenge เกมที่ 4 สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจ รับใช้ประชาชน
จบไปแล้ว 3 เกมนะครับ ตอนนี้คะแนนโปรเจือนำอยู่ 2 คะแนนครับ ในเกมสุดท้ายเนี่ยเป็นเกมพัตลูกกอล์ฟ5ลูกให้ลงหลุมนะครับ ภายในระยะเวลา 15 วินาที มาดูกันครับว่านักกอล์ฟท่านไหนจะพัตได้ลงทั้ง 5 ลูกเลยครับ
ก่อนเริ่มเกมพัตจับเวลา นักกอล์ฟควรดูลายให้ครบทั้ง 5 ลูกก่อนนะคะ เพราะเมื่อหน้าพัตเตอร์กระทบลูกแล้ว เวลาจะเริ่มนับถอยหลัง 15 วินาทีทันที มาดูพัตลูกแรกของโปรเจือกัน ลงไปได้นะคะ เดินหน้าพัตลูกที่ 2 ต่อเลย ตกลายซ้ายค่ะ มาดูต่อกันในลูกที่ 3 เบาไปค่ะ พัตลูกที่ 4 กระแทกลูกอื่นลงไม่นับนะคะ มาดูลูกสุดท้ายกัน เฉียวปากหลุมไปนิดเดียว นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของโปรพจน์แล้วนะคะสำหรับเกมในวันนี้ โปรพจน์จะต้องพัตให้ลงถึง 4 ลูกเลยทีเดียว ซึ่งมีสิทธิ์พลาดได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น มาช่วยลุ้นเกมนี้ของโปรพจน์กันค่ะ โปรพจน์พัตลูกแรกออกมา ให้น้ำหนักเบาไปค่ะ มาดูลูกที่ 2 ต้องขอลงก่อนนะคะ ลงไปได้ค่ะ พัตลูกที่ 3 ต้องพัตให้เร็วกว่านี้นะคะ ลูกหมดแรงหน้าหลุม พัตลูกที่ 4 เวลาจะหมดแล้วนะคะ หมดเวลา น่าเสียดายนะคะ หมดเวลาซะก่อน ลูกสุดท้ายยังไม่ได้พัตเลย สรุปผลคะแนนในวันนี้ โปรเจือสามารถเก็บคะแนนไปได้ถึง 3 คะแนน ส่วนโปรพจน์เก็บได้เพียง 2 คะแนน พลาดไปอย่างน่าเสียดาย แชมป์ Skill Golf Challenge ในวันนี้ตกเป็นของโปรเจือ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ข้าวพันธุ์ดีข้าวพันธุ์ดีข้าวพันธุ์ดีเลือกกับดีดีกินข้าวพันธุ์ดีเลือกกับดีดีกินกับข้าวพันธุ์ดี
ข้าวพันธุ์ดี ดีทุกที่ ดีทุกวัน
แซงก็ไม่ได้โอ้ยมันทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใช้แล้วลูกดกน้ำหนักดีเนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัทบางกอกดรักจำกัด ได้จัดกิจกรรมคาชนะ on Green ขึ้นณสนามกอล์ฟไพเฮิร์สแอนด์คันทรีคลับเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณ
ก็วัตถุประสงค์หลักในการจัดงานวันนี้ก็คือเป็นการสมนาคุณกับท่านผู้มีอุปการะกับบริษัททั้งในอดีตและปัจจุบันนะคาชาน่านะฮะคือสารสกัดกระชายดำเข้มข้นสำหรับสรรพคุณของคาชาน่านะฮะคือ antioxidant นะหรือต้านอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็ทำให้ทานไปแล้วเนี่ยก็ จะเป็น anti aging นะคือทำให้ ชะลอวัยลงนะฮะแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง
คาชาน่าสารสกัดกระชายดำเข้มข้นที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และยังช่วยชะลอวัย เพิ่มคุณภาพให้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น กับกิจกรรมที่สนุกสนานในวันนี้ค่ะ
สำหรับนักกีฬาที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวสำหรับที่จะพัฒนาตัวเอง ส่วนของที่เข้ามามีส่วนช่วยนักกีฬาแล้วก็คนทั่วไปคือเรื่องของความฟิต แล้วก็ถ้าฟิตได้ firm ได้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่างกายจิตใจมันไปด้วยกัน ก็มีความรู้กับ fun คือสนุกสนานขึ้น
และในช่วงค่ำคาชนะสมุนไพร 4.0 มาตรฐานสากลเพื่อคุณค่าแห่งชีวิต ได้มอบความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ
อันแรกของประเทศเลยก็คือ เอาสมุนไพรไทยเนี่ยนะฮะมาทำงานวิจัย แล้วก็มาทำงานมาตรฐานนะ
คาชน่ากระชายดำ สมุนไพรไทยที่สืบทอดภูมิปัญญาไทยเพื่อสุขภาพของคนไทย ร่วมเปิดประสบการณ์แห่งความสุขโดยทิพยประกันภัย พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับเมืองบาดาล นาคราชนคร โรงแรมอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งคุณจะได้สัมผัสถึงความอลังการของสีทองที่อร่ามตา ห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนา หรือห้องพัก ล้วนทาด้วยสีทองทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในห้องนี้นะคะ รู้สึกถึงความอลังการกับจินตนาการที่ทางดร.ศรีชา เจ้าของของโรงแรมนาคราชนครแห่งนี้นะคะ ท่านได้บอกว่านิมิตว่าลงไปใต้เมืองบาดาล และไปเจอคล้ายกับสิ่งเหล่านี้ละค่ะ ท่านก็มาบอกให้ architect กับ interior นะคะ ดีไซน์ตามแบบที่ท่านได้เห็นจากจินตนาการในห้วงคำนึงของท่าน สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ จะเห็นถึงความหรูหราและความอลังการของห้องจัดเลี้ยงสัมมนาห้องนี้นะคะ ซึ่งจุคนได้ถึง 40-60 คน และเมื่อก้าวย่างเข้ามาในห้องนอนนะคะ เราจะได้พบกับสีทองซึ่งเหลืองอาราม ราวกับคุณเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายที่กลับมายังเมืองนครบาดาลแห่งนี้นะคะ รองรับคนที่จะต้องมาหาอากาศที่บริสุทธิ์ริมฝั่งโขง ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand Golf Paradise สัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณ 2 โปรกอล์ฟเพื่อนซี้ที่มาร่วมสร้างสีสันและความสนุกสนาน และถึงแม้เกมการแข่งขันในวันนี้ โปรเจือจะเป็นผู้ชนะ แต่ผลการแพ้ชนะอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะสิ่งที่สำคัญในการเล่นกอล์ฟร่วมกัน ก็คือมิตรภาพที่มีให้ซึ่งกันและกัน พบกับ Golf Paradise และเกมการแข่งขัน Skill Golf Challenge ได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์บ่าย2โมง5นาทีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง NBT แห่งนี้ และถ้าคุณชมผ่านกล่องดิจิตอลสามารถกดเข้าไปที่ช่องหมายเลข 2 ได้เลยนะคะ ขอให้นักกอล์ฟทุกท่าน โชคดีกับทุกวินาทีในเกมกอล์ฟของคุณ สวัสดีค่ะ